ทุกท่านก็คงทราบอยู่แล้วว่าทำงานค่อนข้างหนักแล้วก็เราก็เหมือนเป็นตัวแทนของ หน่วยงานต่างๆอะไรเงี้ยค่ะที่จะเชิดชูในเรื่องของการทำงานของทหารด้วยค่ะ
เป็นละครเกี่ยวกับที่ว่าเกรดอะไรอย่างนี้ป่ะครับ
เป็นละครซีรีส์ใช่ไหมคะ
เป็นของอันพูดในส่วนของนุ่นนะคะพูดของนุ่นเล่นกับอั้มค่ะค่ะ ก็ถือว่าเป็นการทำงานที่เราไม่เคยทำงานร่วมกันมาก่อนและจริงๆเจออั้มตั้งแต่เด็กกันนะคะรู้จักกันตั้งแต่แบบแรกๆแต่ว่ายังไม่เคยมีโอกาสได้ร่วมงานกันแล้วก็มาครั้งนี้เนี่ยก็โอเคได้ร่วมงานกันด้วยค่ะ
ก็คือว่า
เราก็ตื่นเต้นไม่น้อยใช่ไหมครับที่ได้มาร่วมงาน
ตื่นเต้นค่ะตื่นเต้นในละครเรื่องใหม่ๆทุกเรื่องก็จะตื่นเต้นตลอดเพราะว่า มันเหมือนประสบการณ์ใหม่ๆก้าวใหม่ๆอยู่ตลอดเวลาเลยค่ะอย่างที่บอกว่าสำหรับนักแสดงที่เป็นอิสระอะไรเงี้ยค่ะก็จะมีโอกาสที่จะไปได้หลายๆที่ในแล้วแต่ว่าเฮ้ยเราอยากเล่นแบบไหนแล้วก็เรารู้สึกว่าเอ้ยแบบไหนเรายังไม่เคยได้ลองอะไรเงี้ยค่ะ
อันนี้คือเป็นโปรเจกต์ที่อ้ำทาบเราใช่ไหมเพราะว่าเรื่องนี้อ้ำเป็นผู้จัด
ใช่ค่ะใช่
เขาทาบเรายังไงบ้างคะเพราะว่า เหมือนเราก็เป็นเจ้า
จริงๆก็ เป็นพี่นัทอะนะคะพี่นัทเพราะว่าจริงๆแล้วพี่ก็คุยกันมาสักพักใหญ่ๆแล้วอะค่ะแล้วก็มีคุยกันเรื่องรายละเอียดต่างๆเลยค่ะนุ่นก็รู้สึกว่ามันก็เป็นละครที่ อย่างที่บอกค่ะเชิดชูเกียรติ ของทหารไทยนะคะแล้วก็รู้สึกว่าคืออย่างตัวนุ่นเองไงค่ะก็จะรับบทเป็นหมอคือจริงๆก็ยากสำหรับนุ่นนะเพราะว่า คุณหมอเนี่ยเป็นเรื่องไกลตัวฉันนุ่นจะต้องมีไปแบบ ไปเรียนไปเวิร์กช็อปดูว่าเอ๊ะหมอเขาทำกันยังไงวิธีการใช้ชีวิตเขาเป็นยังไงมันไม่ใช่เรื่องง่ายสำหรับนุ่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ตกลงได้เป็นเพราะว่าสนิทกันอยู่แล้วใช่ไหมครับกับพี่อ้ำที่เรา
คือก็คงหลายๆอย่างประกอบกันในเรื่องของเวลาด้วย แล้วก็ในเรื่องของตัวบทด้วยแล้วก็เป็นเกี่ยวกับอะไรที่เป็นของไทยที่เราควรจะ เชิดชูอะค่ะ
วันเกิดคุณแม่
วันเกิดคุณแม่
คุณแม่
ค่ะก็ทานข้าวค่ะทานข้าวกันครอบครัวค่ะ
เรามีของขวัญอะไรพิเศษให้ไหมคะ
มี
มีพวงมาลัยค่ะ
เออ
พอช่วงวันแม่ก็ไม่ได้เจอด้วยคุณแม่อยู่ต่างประเทศนุ่นเองก็อยู่ต่างประเทศด้วยค่ะ
ถ้าไม่อยากบอกได้หลานหรือยังคะ
ฮะเลิกถามแล้ว <laughs> ค่ะ
เลิกถามแล้วใช่ไหม
เลิกถามแล้วค่ะไม่ได้ถามค่ะ
แต่เรายังไม่เลิกลงความตั้งใจไหมคะ
คือตอนนี้ก็ยังทำงานเนอะค่ะก็ยังมีเดี๋ยวไปให้คุณอ้ำมีก่อนละกัน
ช่วงนี้
โบยค่ะโบย
เออไปเที่ยวมาล่าสุดที่นู่น
อ๋อไปทำงานค่ะจริงๆไปถ่ายรายการที่นี่หมอชิดที่ World Expo ค่ะก็เป็นเรื่องราวที่ ประเทศไทยได้ไปออกพาวิเลียนแล้วก็แสดงศักยภาพของประเทศไทยนะคะให้ต่างชาติได้รู้ด้วยเลยค่ะว่าเป็นอามายังไงค่ะ
เห็นว่าไปทำกับพี่ตอตลอดเวลา
สองครั้งค่ะ เอาใจหน่อย เอาไปยาวค่ะ
อ่ะโอเคจ้า
เป็นฝ่ายแบบว่าเฟซก่อนนะพี่นุ่นพี่นุ่นเป็นคนเฟซไปหาพี่ตอน
คิดถึงก่อน
ก็ ก็คือสดค่ะมีอยู่แค่2 ครั้งค่ะก็แบบอยากให้เขาดูวิวอะไรเงี้ยเพราะว่าเขาไม่ได้มาด้วย
จ้าจ้า
ยังค่ะ
หลายๆคน
โอเคเนาะ
<laughs> ก็ จริงๆอาจจะไม่ค่อยได้เห็น moment แบบนี้อะไรเงี้ยค่ะจริงๆเขาเองเขาก็ไม่ค่อยได้ FaceTime อะไรเงี้ยค่ะแต่ก็โอเคค่ะ
โอเค
เดี๋ยวสัมภาษณ์ท่านอื่นๆนะคะ
ไออินเสิร์ตอินเสิร์ต